วันนี้เราอยู่กันในแบบ Legend Battleground เราจะมาทำภารกิจล่าอีโมดหนึ่งอันใน map นี้ โดยตัวที่พี่จะใช้ในวันนี้ก็คือ JUN The Combat God เรามาดูกันว่าพี่จะได้อีโมดอะไร ก่อนไปดูอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ของพี่ร้ายด้วย อันดับแรกนะผมเราก็มาประกาศผู้โชคดีในกิจกรรมแจก game pass กันเลยดีกว่าครับผม พี่จะสุ่มคอมเมนต์นะครับผมหนึ่งคอมเมนต์จากคลิปนี้นั่นเองนะอ่าโอเคครับผมและนี่คือผู้โชคดีที่ได้ game pass ไปนั่นเองนะอ่าเป็น game pass Awakening Outfit หนึ่งรางวัลนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีกิจกรรมเหมือนกันนะครับถ้าคลิปนี้ถึงห้าร้อยไลค์พี่ก็จะสุ่มแจกเหมือนเดิมเลยนะครับผมประกาศผลคลิปถัดไป โอเคครับผมเราก็อยู่กันใน map เป็นที่เรียบร้อยนี่ไงเราก็ต่อยก่อนเลยครับผมจ้างมานี่นะเจอใครไม่รู้ครับผมเอา เอฟ ซี เออ เอฟ ซี เหรอฮะอารมมี่นี่ไง เอาพ่อให้ไหม เตะ skill สามนัดกระชากคอมา เฮ้ย อันนี้ตึงอยู่นะตัวเนี้ย That is too กังฟูนี่แหละกังฟูแท้จริงยังไงเรานี่ไง Perfect นะสมบูรณ์แบบ ปับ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 นี่ไงโคตรตึงโคตรอันตรายเฮ้ยหายไปไหนแล้วเฮ้ยอย่าอย่าเข้ามา เฮ้ยตัวนั้นจะลัดพี่เหรอฮะอย่าเพิ่งเข้ามาครับผมเฮ้ยเฮ้ยมันจะลัดจริงๆนะเนี่ยเฮ้ยอย่าอย่าอืมโอ้ยกูโดนแหละอะไรกันครับเฮ้ย หลบดิพ่อหนุ่มเตะก้านคอเลยงานกระชากคอมาเขามายุ่งทำไมเฮ้ยนี่ไง เข้ามาทำไมอ๋อมันจะเอาร้านของพี่ นี่ไงตาวัดโอ้โหเสียดายไม่โดนตัวนั้นว่ะไม่เป็นไรครับผมอย่างวันนี้กระชากคออ้าวโดน เรียบร้อยยังได้อยู่ครับผมนี่อะไรต่อไปคือมึงมาโดดยองๆอะไรโดดยองๆอะไรโดนนี่ไง skill สี่ปรับมาใหม่ครับผมอ่าเป็นยังไง อืมใส่ dash ไม่โดน dash หน้าก็ได้ครับผมต่อยหนึ่งสองจับไป skill หนึ่งครับผมเตะกันคอกระชากต่อยนี่ไงเป็นไงล่ะเดี๋ยวต่อยเอ้า อะไรวะ มึงมาจากไหนดิเอ้ยกูโดนเสียอีกแล้วน้องโอ้โหยอะไรวะ ฮะนี่ไงฮะมึงเบียวเกียวโตเหรอ มึงเบียวเกียวโตเหรอฮะนี่ไง กูเบียวคอมแบทก็อดเว้ย ผมมาดิว่าคำ ฮะคำสาหามดีดาหรือเปล่าเฮ้ยไอ้มึงจะไปไหน ทำอะไรไว้เมื่อกี้อย่าเข้ามาเสือกรู้ไหมเรียบเลย ไปกันคอผมจังวะนี่ No more game อืมไอ้จ้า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 ไอ้จ้า บาฟู เปรี้ยงเรียบร้อย อ่ะอ่ะอย่าห้าวกับZEZZERทีหลังเข้าใจหรือเปล่าฮะ ไปกันต่อผมยังไงเฮ้ยนี่อ่ะมี ulti เว้ยบับเขาให้เอาโดนใครวะ โดนใครวะน่ะ เรียบร้อยนี่ไง อันนี้พี่ไม่รู้นะอ่าอยู่ๆก็เข้ามารับ ulti พี่บับก็ให้เรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งครับผมเจ้านี่มา อ่ะพี่ลืมบอกว่าถ้าเราฆ่าได้หนึ่ง kill เราจะได้สิบโกนะครับผมอ่าห้าร้อยโกเราจะสามารถซื้อ ไอ emote ได้หนึ่งอันนะ บับให้ ก็คือเราต้องฆ่าให้ครบห้าสิบตัวนั่นเองนะเราถึงจะสามารถซื้อ emote ได้บับนี่ เบคอว่าไง ไอโดนบ้างนะเบคอฮะนี่เตะก้านคอเอาโดนนะโดนนะอะไรอะไรคนไทยใช่ครับผมคนไทยครับผมนะคนไทยแล้วไงคนไทยก็มีหัวใจ นี่ไงเกี่ยวไหมไม่เกี่ยว อ่า ไอ้ กดเคาน์เตอร์ทำไมกดเคาน์เตอร์ทำไม นี่ไงลากกระชากคอมา finisher ไปเลยครับผมยังนี่โอ้โห แตกไปครับผมสุดหล่อสุดเท่สุดเกย์ของไอ้ไป อะไรอะไรเอาใครวะนี่เฮ้ยเฮ้ยอยากโดนเหรออยากโดนพี่จัดให้ได้เสมอนะสุดหล่อ กระชากคอมาปักเสียบเสียบ กระดาษทืบโอ้โหชอบ skill เลยวะ ฮะนี่ไงต่อยต่อย uppercut งัด skill สี่ครับผมกระชากคอตบหนึ่งสองทุบลงพื้นโอ้โห สองร้อยเจ็ดสิบโก มา หนทางยังอีกยาวไกลนี่ไงเปิดได้เปิดหมดครับผมเปิดได้เปิดหมดครับผมจังหวะนี้อ่ามีอีกหรือเปล่าบับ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 อืม skill combo หนึ่งกับ skill สี่ได้นะไอ้ เป็นไงอะไรอะไรอะไรครับผมเตะกันคอ งัดกระชากคอมาครับผมนี่ไงเจอกังฟูที่แท้จริงหน่อยเออ แดดต่อยอ้าวสวย กระชากคอแล้วก็อืมเรียบร้อยแต่อีกหนึ่งตัวครับผมสองร้อยแปดสิบแล้วไปกันต่อผมจังวันนี้ขออนุญาตกด ulti ยัดหน้าไปเดี๋ยวผมมีก็กดอย่าไปหย่อง อืมไหนใครตีกันอย่าตีกันมันไม่ดีมานี่พี่จัดเองครับสุดหล่อฮะไหนใครอยากโดนใครอยากโดนมานี่ ชิงเอา ไม่โดนเฉย โอ้เสีย ulti ฟรีเอาไม่ไปแล้วผมเอาใหม่ก็ได้นี่ไงเอา What the fuck? โอ้โห ulti ลมมี skill เดียวซะด้วย <laughs> ไม่สามารถแก้ตัวได้นี่ไงไอการคอ skill หนึ่งงัดต่อด้วย skill สี่ครับผมบับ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  finisher โอ้ยท่า finisher โคตรตึง สองร้อยเก้าสิบเกิลไปกันต่อว่าไงครับพ่อหนุ่มฮะนี่ไงจับด้วย skill หนึ่งกระทุ้งท้องครับผมเตะกันก็เอาเตะไปโดนโอ้โหโดนต่อยขัดก่อนบล็อกต่อยได้เหมือนกันเหรอว่าเอาไปคัดแดดต่อย ต่อยหนึ่งสองเอาขัดได้นะ นี่ไงโดนบล็อกต่อยสวยสวัสดีครับ ไปกันต่อครับผมเอ้ยเฮ้ย เออตบดักได้เอาสวยนี่ไง กระทุ้งกระทุ้งคองัดกระชากคอเตะอีกเทื่อนี่โอ้ยมันแหลกดอเหรอแหลกดอก็โดนนี่กระซวกกระซวกกระซวกใส่ ปรับเขาให้โอ้โหค่า finisher โคตรตึง มันโมโหแล้วมันโมโหแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเอาไอ้ตัวนี้อีกแล้วว่ะไอ้ตัวเหลืองอยากโดนเหรอเฮ้ยเมื่อกี้ไม่เข็ดไม่หลับนี่ไงอัพคาแดดต่อย skill สามเตะการคองัดกระชากคอมาฮะจ้าไปไหนรู้จักเพลงเตะกังฟูที่แท้จริงหรือเปล่านะ That is กังฟูอ่ะ That is กังฟูอ่ะเจ้า อืบเขาให้ไปไงแน่หน้าต่อยหนึ่งอุ้ยไม่โดนไม่เป็นไรครับผมแดดหน้าใหม่ก็ได้ต่อยหนึ่งสองงัด skill สองกระซวกไส้เรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งครับผมสามร้อยยี่สิบโก มา ขออนุญาตกด ulti เลยแล้วกันครับผม ulti มันโคตรตึงอ่ะดูดิ ดูดิโอ้โห มีการยิงร่างฟอร์มนี่อ่ะยิงร่างฟอร์มไม่ไม่พอนะ แดดตามด้วยครับผมในวันนี้ โอ้เป็นใครก็โดนแน่ ulti แต่เสียอย่างเดียวตอนนี้ยังมี ulti แค่ skill เดียวนะผม นี่ไงเอาโดน สวย นี่ไงกระซวกไส้มาซานตาคลอสหรือเปล่าไม่หมวกนะนี่ไง โอ้โหซี่โครงแตกแล้วพี่บอกให้บับก็ให้โอ้โหเรียบร้อยไปหนึ่งตัว มายังไงนะอะไรไอ้นี่แขนเหรอว้าวแขนพี่ <laughs> ไอ้ซานตาคลอสเหมือนแขนพี่ว่ะนี่ไอ้เฮ้ยอะไรอะอะไรอะซานตาคลอส <laughs> โดนอีกรอบนึงว่ะ เรียบร้อยโดนสองทีเลยครับผมอ่า ulti ใช้ได้แค่สองรอบนะ skill หนึ่ง อ่าบับก็ให้โอ้โห ถ้า ulti มาอีกน่าจะโดน nerf นะ skill นี้เพราะว่ามัน one shot นี่ไงบล็อกต่อยได้อะสวยอัปคัดงัดขึ้นมา skill สี่นี่ไง finisher อีกหนึ่งตัวเฮ้ยมันตามพี่ตัวนี้ ฮะอยากโดนว่ะอยากโดนอีกเหรอฮะ <laughs> มันไปเข็ดว่ะ นี่ไง ulti ยัดหน้าเร็วเมื่อกี้กูเกือบแตก <laughs> ดีมี ulti จะไปไหนจะไปไหนคิดว่าจะรอดเหรอ คิดว่าจะรอดเหรอ <laughs> โอ้โห ulti ตามแบบยังโหดนะพี่บอกให้นี่ไงกระซวกกระซวกไส้เรียบร้อยเอา อะไรวะโอ้แม่งออกเกมเลย เสียดายว่ะมาไม่ไปแล้วผมยังเหลืออีกหนึ่ง ulti ปรับก็ให้นี่ แตกครับผมกระซวกไส้หมดอ่ะไม่สนลูกใครเฮ้ยเอ้ยโมโหละกา เฮ้ยมีโมโหละกาด้วยป่ะ นี่ไงแตก เรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัวผมจะมาดิ อ่าไปครับสวัสดีครับผมสุดหล่อสุดเท่สุดเกย์ของไอ้นี่ไง wall combo ได้นะแบบนี้นี่ไงเห็นไหมโคตรตึงโคตรอันตรายเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งตัวครับผมสี่ร้อยสิบโก สวัสดีครับพ่อหนุ่มคนนี้อยากลองอีกเหรอ ฮะเอ้ยนี่ไงต่อยหนึ่งสองกระชากพอด้วย skill สามผมเตะหมุนควงเตะอีกทีหนึ่งโอ้โหโคตรโหดโคตรอันตรายเลยครับ ไปกันต่อผม ว่าไงครับนี่ไงอุ่นมาอีกแล้ววะฮะยังไงยังไงครับผมต่อยหนึ่งสองสามเอาแล้วมึงใครเนี่ย เอ้ยไอ้นี่มันขัดพี่วะน้องไม่ ulti ยัดหน้าเลย จะไปไหนนะคิดว่าจะหลบพ้นเหรอ ulti ตามได้อะ ulti ตามได้อะนี่ไง แค่ ulti ก็เกือบตายเลยตัวนั้นน่ะ โอ้โหนี่แค่กด ulti เฉยนะนี่จะไปไหนฮะคิดว่ามันจะรอดอ่ะนี่ไงต่อยหนึ่งสอง skill หนึ่งยัดหน้าครับผมบับเขาให้เรียบร้อย หน้าราวไปดิฮะใครบอกให้มึงกดว้าวฮะกดใจดิกดไลค์มา แต่มึงหน้าราวน้องอืม เรียบร้อยครับผมแตกไปอย่าห้ามมาเผาแพง ไปกันต่อนี่ไง <laughs> เฮ้ยอันนี้มันแค้นพี่ป่ะน้องฮะกูก็แค้นมันมันก็แค้นกูเอ้ากูกลายเป็นเด็กขี้แค้นมันก็เด็กขี้แค้นเหมือนกันเหรอว่า ย่ำงามอมเรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งตัว สวัสดีครับ สวัสดีครับผมนี่นี่ขี้แค้นไปเจอขี้แค้นนี่ไง งัด skill สองเรียบร้อย skill สามตามเตะก้านคองัดกระชากมา หมุนควงสว่านเตะก้านคออีกหนึ่งดอกเรียบร้อยแตกไปครับผมจังวันนี้สี่ร้อยห้าสิบแล้วมาอีกห้าตัว เอ้าโดนจับก่อน แหลกดอสวน นี่ไง สวนด้วย skill สามเตะก้านคองัดกระชากมาหมุนเตะอุ้ยมันแหลกดอกโอ้ยแดดไปโดนบล็อกครับผม สวยแล้วสวยแล้วจังวันนี้ ยังไงครับ เอาไอ้กดเคาน์เตอร์เฉยเฮ้ยกดเคาน์เตอร์มั่วเหรอฮะเรียบร้อยใครบอกให้กดเคาน์เตอร์มั่ว เฮ้ยว่าไงเบคอนเบคอนอยากลองเหรอเอ้าต่อยไม่โดนเอายี่เอาหัวหัวไอ เฮ้ยเบคอนก็เอาเรื่องเหมือนกันนะนี่เฮ้ยแต่ว่าเลือดมันไม่พอว่ะมันจะสู้กับพี่ได้ไงแน่หน้าต่อยหนึ่งสองสามย่ำก็โอ้ยมันตายก่อนว่ะสี่ร้อยเจ็ดสิบโกไปยังไงเบคอน นี่ไงเบคอนโดนแดดหน้าต่อยหนึ่งสอง งัดด้วย skill สี่ครับผมอ้าวเรียบร้อยน่าจะตายเลยนะนี่ อืมเรียบร้อยครับผม เหลืออีกสองตัวเดี๋ยวพี่ขออนุญาต ulti เลยแล้วกันนะครับผมเพื่อความตึงเครียดนะครับผมในวันนี้บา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 ย่าโอ้โหอยู่ไกลขนาดนั้นยังแดดถึงอ่ะคิดดูเอาบินไปเลยครับผมนึกว่าซูเปอร์แมน นี่ไงเอ้ยว่าไงเรายูจิ นี่ <laughs> ยูจิบอกกูเกี่ยวอะไร ว่าแต่เฮล อะ no more game นี่ไงต่อยสวนเหรอต่อยสวนเหรอฮะฮะต่อยสวนเหรออืม มี Black Flash แล้วก็ไม่ใช้ เรียบร้อย แตกไปครับผมยูจินะ มาขออีกหนึ่งท่าครับผมวางยังไงเออโอ้ยพ่อหนุ่มหน้าหมีเท็ดดี้หรือเปล่าฮะ no more game อ๋อเฮ้ยมันสวนมันสวนมันสวนนี่ไงต่อยอะนี่ไงมันสวนเหรอมันสวนใครมันสวนใครมันดูรุ่นด้วยนี่ไง อ๋อเพลงหมัดทะลวงไส้ เรียบร้อยแตกไปอีกหนึ่งตัว โอเคครับผม หลังจากนั้นเราก็ครบ ห้าร้อย โกไปที่เรียบร้อยนะ เราไปดูกันว่าเราจะได้ emote อะไรครับผม ปรับกดซื้อไปเลยครับผม เฮ้ย unlock emote ไหน ขออนุญาตใส่นะครับผม ซินเดอเรลล่าเหรอ เฮ้ย ใช่เหรอ ไหนเขาใส่ดูดิ ปรับก็ให้ เดี๋ยวใส่อีกอันก่อน ปรับก็ให้นี่ เฮ้ย I love you ว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันท่าแบบคุ้นๆนะ อันนี้เป็น emote ใหม่นะผม ถ้าใครมีก็คอมเมนต์บอกพี่เข้ามาหน่อยนะครับ อ่า โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณเท่านี้นะ ถ้าน้องๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของพี่ร้ายด้วย เจอกันใหม่ อี พี หน้า